สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วจ้าชิงร้อยชิงล้าน Cha Cha Cha
มากันอย่างนี้ ทุกคืนวันพุธอย่างนี้ก็ต้องเจอกัน
โอ้ยมาแล้วก็มีความสุขนะฮะทั้งผู้ชมและผู้ทำนะฮะก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านทางช่องเจ็ดอย่างนี้ทุกพุธเลยอ้าวมาดูผู้ร่วมงานของเราสามท่านพร้อมอยู่แล้วครับ
ค่ะ อ่ะ ค่ะ ไปนะอ่ะ คนแรกจากเอ่อละคร
ครับ
นารีสโมสร
โอ้โหสโมสรนี้น่าคบมาก
อืมแหมมันก็มีหลายคู่ <laughs> มีหลายคู่สวยๆทั้งนั้นนะคะแหมพระเอกก็หล่อเชียว
<laughs> ดีเลย อุ้ยใคร
คุณโอมณัฐบดีค่ะ
เชิญ
นี่พระเอกพระเอกนะคะต่อไปละครเรื่องวิวาห์อลเวงนะคะ
อืม วันนี้ก็แบบอีกแบบหนึ่ง
อ่ะน้องส้มทันศินีค่ะ
เฮฮาปาร์ตี้ไป โอ้ ครับสวัสดีครับ
อ่านี่ก็อีกแบบหนึ่งนะคะกำลังสนุกเลยอ่ะแล้วคนสุดท้ายแหมเห็นหน้าก็คุ้น
อืม
คุณแซนพนมกรค่ะ
หลายเรื่องเหมือนกัน เชิ ญ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับมาเรื่องราวของผู้กล้าของเรานะฮะเราจะนำเสนอในเรื่องราวของความสนุกความสุขความแปลกอยู่ตลอดเวลาอันนี้ก็ถือว่าเป็นความน่ารักไปอีกแบบหนึ่ง
อันนี้แปลกไหม อันนี้น่ารัก
การทำงานเนี่ยเขาจะมีบางทีเอ๊ะทำไมมีเพลงนั้นเพลงนี้มีกิจกรรมนั้นกิจกรรมนี้แล้วเวลาเป็นกีฬา
แต่ละหมู่บ้านเขาจะไม่เหมือนกันนะ
แล้วเวลาเป็นกีฬาพื้นบ้านเนี่ยมันจะเออแปลกๆเอออันนี้ก็จะเป็นกีฬาที่มีความหลากหลายอย่างแหละแต่ว่าอันนี้จะเดี๋ยวจะโผล่มาเนี่ยนะ
มันจะขำมันน่ารัก นะ กีฬาอะไรแปลกใช่ไหม
อันนี้ก็คงจะเป็นแบบพื้นพื้นบ้านเป็นอย่างไรเชิญได้เลย
เอออ่ะ
โอ้
อ๋อ
เอาละวันนี้เดี๋ยวมาดูของดี
อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หวัดดีลูกหวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับชื่ออะไรครับลูก
เด็กหญิงธนารัตนะค่ะ
นี่อายุเท่าไหร่ลูก
อายุสิบสองปีค่ะ
สิบสองโตหน่อย
สิบสองแล้วทางด้านนี้
เด็กหญิงรัชนีกรโสดามาค่ะ
อายุ
สิบเอ็ดปีค่ะ
สิบเอ็ดปีเห็นไหมตัวเล็กกว่าอยู่แล้วอันนี้เด็ก
ย่อลงมา อ๋อ
เด็กหญิงอรยาสุขใจค่ะ
หญิง อืมอายุห้า
สิบเอ็ดปีค่ะ
อ้าวสิบเอ็ดปีเหมือนกัน
อ้าว ไม่ใช่ห้าปีเหรอ
เหรอสิบเอ็ดปีเออเรื่องราวนี้เป็นตัวอย่างเพื่อเป็นการเกริ่นนำให้ผู้อำนวยการมาพูดคุยกันดีกว่า
ค่ะ
ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยยาง
ค่ะ
คุณไพรีทะวาปีเรียนเชิญครับ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทางด้านนี้เลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ้าวต้องคุยกับท่านผอหน่อย
โอ้โห มันมีที่มาที่ไปไงครับยังไงครับผอครับ
เป็นกีฬาพื้นบ้านชนิดหนึ่งที่ทาง
อันนี้คือคือหนึ่งในหลายๆอย่างใช่ไหมฮะ
ครับผม
แล้วแล้วที่มาที่ไปไงเห็นบอกว่าหมู่บ้านเขาจะแข่งกันเหรอฮะ
ปกติทุกปีนี่จะจะมีกิจกรรม สำนึกรักบ้านเกิดโดยที่ทางโรงเรียนกับทางชุมชนจะร่วมกัน
อืม โอ้โหเอาละเดี๋ยววันนี้ได้แข่งขันกันแล้วดูจะเป็นยังไงกระสอบ
เออไม่เลวไม่เลว ค่ะ แข่งกับเด็กเนี่ยเหรอ
จะไม่ได้มีวิ่งอย่างนี้แน่นอนพิสดารแน่นอน
โอ้โห พิสดารพิสดารใช่ไหม
ใช่ไหมไม่บอกเดี๋ยวรู้ว่าเป็นอย่างไรเอาละขอบคุณทั้งสี่ท่านนี้ด้วยนะขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
อย่าเพิ่งไปบอกใครนะเออค่ะ ค่ะขอบคุณคุณไพรีทวาปีด้วยค่ะขอบคุณค่ะนะ
รอก่อนรอก่อน นะฝากถุงไปด้วย
ฝากถุงไปด้วยอ่าแล้วเดี๋ยวเรามาแข่งกันไป
นะหนูฝากถุงไปด้วยลูก เดี๋ยวจะมีละครก่อนนะถือไปด้วยลูกฝากถือไปด้วยเลยนะขอบพระคุณด้วยนะฮะไปดูละครก่อนนะเดี๋ยวมาเกมการแข่งขันละครที่ทางช่องเจ็ดตรงนี้มีหลายรูปแบบอีกอันนึงก็จะเป็นซิทคอม
นะคะเอาไปเลยค่ะนะคะขอบคุณค่ะ ดูละครกัน ค่ะ อ่า ค่ะ
นะฮะซึ่งตอนนี้กำลังมาแบบแนวผีกำลังโด่งดังเลย
โอ้กำลังฮิตเลยเนาะ
ผีเพี้ยนโฮเต็ลถูกไหม
เออมันไปไม่ถูกโฮเทลเนี่ย
เออ เออแล้วมันมีผีเข้ามาด้วยไงแล้วมันมีผีเพี้ยนแต่ว่าของเราเนี่ยเด็ดกว่านั้น
อ๋ออืม เพี้ยน อะไรอ่ะ
ของเราผีเพี้ยนโฮเต็ลเพี้ยนด้วย
อ๋อสองเพี้ยนเลยเหรอ
มันเพี้ยนกันไปใหญ่เลยนะฮะ
วาย
ชมได้เลยผีเพี้ยนโฮเต็ลเพี้ยน
คุณผู้ชมครับมาถึงก็เรียกเสียงกรี๊ดถล่มทลายอย่างนี้ไม่ใช่อื่นไกลครับน้องๆนักเรียนที่มาชมการแสดงนั่นเองขึ้นมาร่วมสนุกกับเราเดี๋ยวมาดูลีลาการแสดงของพวกเขาครับ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว กลัวผีให้มันดูน่ากลัวหน่อย เอามามาเราเป็นผีด้วย เราเป็นผีด้วย แลบลิ้นหลอกเออ แลบมันน่ากลัวหน่อย ทีทีละตัวตัวนี้ก่อนมาหลอกนี่คนนะ มันต้องอย่างนี้มาหลอกดิ มาเออเออกลัว เออมันต้องกลัวอย่างนี้ รู้เปล่าแม่งกลัวแล้วไปไปไปอะไรของมันนะสองนิ้วเลยเฮ้ย ไป เออ เอออะไรของมันวะเฮ้ย อ๋อ ทำไมไม่แต่งหน้าขี้เกียจใช่ไหม
แต่งหน้าไม่เป็น
ถอดหน้ากากออกเลย เออ ใส่ซ้ำใส่ซาก ใส่ทำไมต้องสองชั้นเนี่ยฮะ ไปใช้ ใช้กาวยี่ห้ออะไรเนี่ย
นี่มันหน้าหนู
ไม่เห็นผี
อืม
ใครจะมาเช่าโรงแรมนี้ เราจะต้องหลอกให้มันกลัวเรา เราไปแอบไปแอบก่อนอย่าแอบตรงโน้น
ทำไม
มันมืดกลัว
โหทำไมเนี่ยไม่เคยเห็นเจ้าของโรงแรมหรือไร เออ เพิ่งซื้อมาไม่กี่วันนี่เอง เดี๋ยวจะทำใหม่ให้หมดแล้วเดี๋ยวแขกเถิกมาพักรวยคราวนี้
ตึกล่างๆอย่างงี้มาทำแล้วจะมีคนมาอยู่เลยลูกพี่
อ้าวไอ้ปากเสีย
นี่ทำทำเอาไว้ผีสิงนะนี่
เฮ้ย
อ่าผีชัยนาทไม่มาหรอกต้องมีผีสิง
ผีชัยนาทไม่มามาแต่ผีสิง ไอ้นี่กลัวผีขึ้นสมองเนี่ยถึงว่าแขวนเต็มเลยเนี่ย อะไรเนี่ย
มันนมโก
ฮะ ต้องจ่ายมันเป็นค่าตัวแล้วนะพี่เอ้ย บอกดูไปก่อน
ทุกครั้ง
ไปแหมวันนี้เต็มๆเลยเนาะ เกิดเลยเนาะมือนี่เนาะ จะมีได้ไงผีคนเมืองงมงายเนาะ เออทั้งหมดมีกี่ห้อง ร้อยยี่สิบสองห้อง ห้องละแปดร้อย ห้องละแปดร้อยมันน่าจะ แม่ ที่อื่นไม่มีเห่าเนาะ เฮ้ย ไปเห่าที่อื่น
เก่งกับหมานะ
ครับไปเห่าที่อื่นได้เลยครับไปเห่าฝั่งนู้นครับไปเห่าฝั่งนู้นเลยครับ ฝั่งนี้เป็นห้องสูตร ฝั่งนี้เป็นห้องเดลุกธรรมดานี่เป็นห้อง ครอบครัว แน่ ซื้อเหมือนได้ฟรีเลย ดีใจฮ่า แม่จริงๆเลยเชียวสวยมากเลย สงสัยมันจะเดือดร้อน อืม เอ้ ฝั่งนี้น่าจะเป็นห้องครอบครัวนะ หรือจะเป็นห้องอะไรดีนะ
แต่ต้องให้มันเห็นตัวหรือเปล่า
อย่าเลย
ฝั่งนี้ห้องห้องครอบครัวเป็นห้องสูตร
อืม
ฮ่า แม่ เหมือนได้ฟรีเหมือนได้ฟรีบ้า เฮ้ย อะไรของเองวะเนี่ย
อันนี้ทาสีขาวหมดเลยไหมนี่
ทาสีขาวฝั่งนี้ทาสีขาว
ทาหมดทุกสีเลย
หมดทุกสีเลย
อ่า
ฝั่งนู้นด้วยนะ
ฝั่งไหน
ฝั่งนู้น
ข้างบนล่ะ
อืม
ข้างบนนี่ทาสีอะไร
อะไรนะ
ข้างล่างนี่ทาสีอะไรเนี่ย
ข้างล่างสีแดง
เนี่ย
เดี๋ยว
มือ
ข้างบนน่ะ
ข้างข้าง
นี่ข้างบนนี่ข้างบน
ต้องใช้ทินเนอร์ล้างนะเนี่ย
แม่เหมือนได้ฟรีจริง
เปื้อนอย่างเดียวไม่พอเหม็นด้วย ข้าจะหลอกมันเอง
เฮ้ย อย่าหลอกมัน
ทำไมหรอ
ดูมือมั่ง
ไหนเนี่ย ที่จะทำให้อันเก่ามันคนมาพักเยอะเปล่าวะ
ไปดูสิว่าวันนี้น้ำไหลหรือเปล่า
แม่
มามาอีกแล้ว
เดี๋ยวเราจะกลับมาหลอกมันให้มันอยู่ไม่ได้ ฮ่า
เชิญครับเชิญครับ เฮ้ย เดี๋ยวชิดในครับชิดในนะครับชิดในนิดนึงครับโอ้ แหม เชิญนี่นะครับ
เจ็ดสิบบาทนะ
ครับผมเชิญเลยครับพี่ครับอ่าเข้าไปเลยครับเชิญเลยครับพี่ครับ
เออ กระเป๋าแขวนไหนอะพี่
อาบน้ำอาบท่าก่อนไหม
อืมคน
เฮ้ย อะไรเนี่ยมันเอ้า กระจกก็เนี่ย
ครับ
เอ้าทำไมมองออกไปไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นครับมองมาไม่เห็นนะ
แล้วมองเข้ามา
มองเข้ามาเห็นครับ
เป็นกระจกมองออกไปไม่เห็น
ไม่เห็นครับ
แต่ถ้ามองเข้ามา
ครับผมเห็นครับ
อ้าว
นี่ก็ พักสบายๆครับพี่ครับ
ดีพี่ชอบแบบนี้
ครับผมนี่นี่นะฮะทีวีนี่นะครับ
ช่องไหนเนี่ย
เอ่อนี่ชิงร้อยกำลังจะมาเปิดดูดูตลกตลกก่อนนะชิงร้อย
โอ้พี่ชอบเลยเนี่ย
ครับผมช่องเจ็ดฮะ
เดี๋ยวพี่จะพักผ่อนแล้วออกไปได้แล้วเราอะ
ครับพี่ครับครับผมพี่เอาน้ำขวดครึ่งขวดใช่ไหมพี่
ครึ่งขวดครึ่งขวดพอแล้ว
ผมแถมให้เลยพี่แถมให้
อาบน้ำก่อนไหมที่รัก
ขวดนึงเลยพี่
อะไรอ่ะง่วงแล้วอ่ะอยากนอน
เอาเลยพี่
กระจก
ฮะ
นกกระจก
ครับผมพี่ครับ
ฮะ
พี่ตามสบายนะครับ
ไม่มีปัญหา
พี่ครับผมผมไปนะพี่นะ ตามสบายครับพี่ครับ
พอเลย ร้อยก่อน เออ บรรยากาศดีโรงแรมนี้ เสียงอะไรข้างนอกวะเนี่ย มาไหมจ๊ะ อย่านวดให้ นวด เฮ้ย ประตูเปิดได้ไงวะเนี่ย
ใครเปิดอ่ะ
เจ้าของโรงแรมไปไหนเนี่ย เห็นเจ้าของโรงแรมปะ ผี
ไอ้บ้าหันมาถามด้วย
อยู่ห้องไหนเนี่ย
อยู่ข้างบน
มองไม่เห็นกันเหรอ ผีวะเนี่ย
เออ ยังยังไม่เห็นกัน
ไม่เห็นนะ
คุยกับใคร
เดี๋ยวต้อง ต้องให้บอกกับว่าปรากฏกายก่อน
อ๋อได้ได้ได้
นี่ยังไม่เห็น
อืม
อันนี้หลอกเฉยๆ
อืม
ที่รัก
จ๋า
เหมือนมีคนคอยดูเราอยู่นะ
อืมมันมีมีสาบ สาบสาบเหม็นสาบสาบไงไม่รู้อ่ะ
เธอไม่ได้อาบน้ำเปล่า
โอ้ไม่เกี่ยวหรอกมันเหม็นเหมือนเหมือนเหมือนซากศพอ่ะ ใครวะ
เสียอารมณ์จริงเลยบอกแล้วบอกแล้วอย่าโรงแรมเก่าๆอย่างเงี้ย
จอดรถไหมเนี่ย นะเฮ้ย เฮ้ย ใครอ่ะ
ผี
โอ้โห จะหลอกพังครั้งหน้าจะให้เกียรติกันรองเท้ามันไม่หาใส่สูทสวยไปไหนล่ะ
โอ้ย
ให้เกียรติกันนิดดิให้เกียรติกันนิดสิ
สกปรกจริงๆเลยอ่ะฮะ
โอ้โห
ตายแล้ว ทำไมผีทำตัวอย่างนี้อ่ะ
อย่างไรก็มีพ่อผมแล้วนางตายดีหน่อย
อย่าเห็นนะเตะหน้าหงายเลยนะเฮ้ย
ไปพี่
เออ
คราวหน้าคราวหลังจะใส่สูทมาหลอก
เออ เอามาสมฐานะหน่อย
ฮะ เลยไป
เออ
เสียลมหมดเลย
เซ็งเลยอ่ะ
คุณคุณคุณ
โอ้ยไม่อยู่แล้ว
ยังไม่จ่ายค่าห้องเลย
ไม่ต้องห้ามแล้วไม่อยู่แล้ว
เฮ้ย เอ้า อะไรวะ เปิดตอนแรกก็เบี้ยวเลยหรือวะ อะไรเนี่ย ใครเนี่ย เฮ้ย
อืม
มันน่าจะไปหาคนที่เขามีจิตใจเผื่อแผ่เมตตา อาจจะทำให้เองได้เกิดก็ได้
อืม ขอบคุณมากเลยอยากเกิด
ไปเองไปกับข้า แล้วเองจะได้เกิดเองต้องตั้งจิตให้มั่นนะ
ก่อนจะไปแสดงให้มันชื่นใจหน่อยสินี่เป็นผี
อืม
ลองกลัวสิ อย่ากลัวเลย
เอาละมานี่มานี่ฉันจะพาเองไป ผุดไปเกิดนะที่ฉันเห็นแก่เองนะเว้ยที่เป็นเพื่อนกันที่เองบอกเอาไว้นะ
อืม ใช่
เดี๋ยวเองตั้งตั้งตั้งจิตให้มั่นนะไปไปเองจะได้ไปผุดไปเกิดมานี่เลย
โอ้ไม่ได้กลัวผีเลยเนาะ
ถามมาดิว่าผีผู้หญิงผีผู้ชายเนี่ย
ผู้
นี่เดินไปเองหรือ นิ้วเราพาไปเนี่ย
เดินไปเอง
เดินไปเอง
เฮ้ย
ผู้
นี่แสดงว่าเขาโอ้ตายแล้ว
ผู้ชาย
หืม
ทำอาชีพอะไรถามนี่
อาชีพอาชีพ
นั่นแหละเป็นเอง
สระเอ
นั่นแหละเป็นเองวิญญาณของเองจิตของเอง
เฮ้ย
เฮ้ย
ลิเก ผู้อยากรู้จังเลยอะเขาเป็นอะไรตายอะ
ผมว่าลิเกป่ะ
โดน
งานเลยอะ
เมีย แทง
นั่น
แทง
ลบ ตกกระไดตาย เรียกมาดูเลยไหม
อยากเห็นหน้าเขาเขาจะให้ดูไหมถามมาดิ
อยากเห็นหน้ามา ให้ดูหน้าประตู
มาเร็ว คนละตัวกัน
เอ้า
เฮ้ย
ใครทำพิธีตรงนี้ได้
ว่าตามแล้วก็แผ่เมตตา
อ่า
นะให้กับเขาเขาจะไปเกิด
จ้ะ ค่ะ
ไปไปไป
อ่ะจับมือกันไหม ว่าตามนะ
อือฮึ
กันหะ
กันหะ
ระหุ
ละหุ
บางขวาง
บางขวาง
โหตุ
โหตุ
หาตะ
หาตะ
หันนะ
หันนะ
หูตุ
หูตุ
ตุตุ
ตุตุ
ตะตะ
ตะตะ
อูอู
แม่ไม่น่าเป็นคาถาเลยเนาะ
ไปแล้ว
ขอบคุณมาก
โชคดีโชคดี
ขอบคุณทุกคน
โชคดีโชคดี
แต่ละเกิดแล้ว
โหตุหันตะ
โอ้ยพอแล้ว ดีแล้วดีแล้ว ขอบคุณมากขอบคุณมาก
คุณผู้ชมครับในที่สุดดวงวิญญาณของคุณเท่งก็ไปจุติในภพที่ตัวเองอยากไปไปผุดไปเกิดสักทีโอ้โหศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับลอยเป็นลูกเลยครับลักษณะเหมือนกะลามะพร้าวไหม้ไฟนะครับ
โหตุ
แหม่มีสวดคาถาย้ำกันด้วยครับ
โอ้นี่ส่งวิญญาณ
ท่าทางจะไปเกิดในที่ชอบซะแล้ว อ้าวแล้วทำไมตกตรงนี้ล่ะครับ โอ้ทีมงานตกใจครับนึกว่าไฟไหม้ครับขนถังดับเพลิงมาแล้วก็ระดมกำลังดับเพลิงกันอย่างเมามัน แต่ผมสงสัยเขาจะเอาถังดับเพลิงมาตั้งกันทำไมครับทำไมไม่มีใครใช้เลย ในที่สุดก็ดับได้ครับแล้วอย่างนี้ดวงวิญญาณคุณเท่งก็อดไปเกิดสิครับ
เอาถังไปด้วยเอาถังไปด้วย
แล้วมันจะถือถังออกมาทำไมวะเนี่ย
ดวงวิญญาณดับไปแล้วครับคุณเท่งอดไปเกิดเลยเห็นไหมครับกลับมาสะบักสะบอมเห็นไหมครับผลจากการดับไฟเมื่อสักครู่ยังไงก็หาโอกาสคราวหน้าค่อยไปเกิดใหม่แล้วกันนะครับคุณเท่ง
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้ใจภาวะพะวงอยู่เรื่องเดียว
เรื่องอะไร
ไม่ใช่เรื่องว่าจะไปเกิดไม่ได้หรอก
ทำไม
น้ำไหลไหม
เอออ่าไม่ได้เกิดแล้ว
ขอบคุณนะครับ
อ่า
เอาละพร้อมแล้ว สามคนนี่ดูดิหัวโผล่มาเหลือนิดเดียวอยู่ทางด้านนี้
สามคนโผล่มั่งไม่โผล่มั่ง <laughs> ตัวนิดเดียว
เนี่ยดูสิเห็นไหมแต่ยังยิ้มแย้มแจ่มใส
นี่อุตส่าห์มาแข่งกับเขานะเนี่ยตัวแค่นี้เนี่ยนะเอามาเล
โอ้โห ไปเลยเข้าประจำที่เลยมาทางด้านนี้แม่กำลังอยากรู้ว่าแข่งอย่างไรพร้อม
ยมาอ่า อ้าวสนับสนุนการแข่งขันโดยทุกหยดซาโซดาสิงค์ค่ะ
วิธีการแข่งขันแข่งยังไงลูก
ค่ะ
ก็คนหนึ่งลากสองคนกระโดด
โอ้โหพูดซะเรียบร้อยเลยคนไหนลากคนไหนกระโดดออกมาเนี่ยลองทำท่าสิลูกอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เราได้ลากเหรอแล้วสองคนยืนอยู่ตรงนี้เหรอ
อะไร
เราจะกระโดดยังไงอ่ะ
เหรอแล้วลากไปเรื่อยๆลากมาตามนี้เหรอเราก็ไม่ล้มเหรอลูก
อุ้ย
ไม่ค่ะ
เราทำไงลูก
เราก็กระโดดไปตามจังหวะค่ะ
เดี๋ยวเขาลากปุ๊บเราก็
กระโดด
กระโดดค่ะ
ลากปุ๊บกระโดดปั๊บลากปุ๊บกระโดดปั๊บ
ค่ะ
แล้วพอมันลงมาแล้วเขาลากอยู่แล้วไม่หงายโป๊ะเหรอ
อุ้ย เออเราไม่หงายเหรอ
แล้วมันก็แตกโป๊ะดิ
เออ
เหรอไม่เป็นงั้นเหรอ
ไม่ค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอเอาละ
ไปได้
เรามาดูนะแล้วไปไงไปตามทางนี้นะฮะอ่าสมมติทางนี้อยู่ก็ได้อ่ามาไปทางนี้ใช่ไหมลูกมาทางนี้ตามทางนี้กระโดดไปเรื่อยๆนะลากมาเรื่อยกระโดดไปเรื่อยมาถึงนี่ไปอ่าลูกศรไปทางนู้นเหรอฮะแล้วมันเลี้ยวเข้านี่ก่อนเหรอ
เอาตามเส้นนี้นะ โอ้คนลากเนี่ยนะ
เลี้ยววงเล็กอีกทีนึงโอ้โห กระโดดให้มึนเลยวนมานี่แล้วอ้อมไปวงใหญ่
โอ้โห ยากยาก
แล้วขึ้นอีกนะ
มานี่หนักๆนั่นเรา
ปั๊บเรียบร้อยเสร็จปั๊บ
เนี่ย ตัวเงี้ยกระโดดไงอ่ะ
ตีระฆัง
ค่ะ
เอาละ
โอ้โห
กระโดดไปดึงไปนะดูนะฮะแล้วเดี๋ยวว่าจะแข่งอย่างไรพร้อมพร้อม ไปแล้วครับ ปั๊บปั๊บโอ้โห ให้ได้ครับนี่คือความสัมพันธ์ระหว่างการดึงนะครับและการกระโดดนะครับไปเรื่อยๆเลยนะฮะโอ้โหสุดยอดเลยครับ ดึงแล้วก็กระโดดนะแล้วไปเรื่อยๆไปพร้อมกันด้วยนะฮะเนี่ย แม่ แม่แล้วเอาโมลิมีการสั่งด้วยนะฮะเนี่ยแต่สังเกตว่ามีผู้ที่สั่งด้วยนะดึงแล้วโดดดึงแล้วโดดนะครับไปเรื่อยๆไม่มีล้มเลยนะฮะ ไปเรื่อยๆเลยนะครับ เอาละแล้วขึ้นทางบนแล้วนะต้องระวังเลยนะฮะข้างบนไปยังไงดีข้างบนไปยังไงดีไปอีกแล้วยังไงยังไงยังไงเลยคนละคันโอ้โห
เออเก่งเก่งนี่ตอนแรกเนี่ยนึกภาพไม่ออกก็จะไปไงว่าดูก็ทำง่ายง่ายนะ
โอ้โห จินตนาการไม่ออกเลยว่าจะเป็นยังไง นึกว่ากระโดดเสร็จปุ๊บแล้วก็ดึงแล้วก็กระโดดเข้ามาแล้วก็ลอยขึ้นแล้วดึงนี่ไปปั๊บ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 เลย
เออ เออจังหวะดีแฮะ
โอ้โห
เหนื่อยมะคนไหนเหนื่อย
มานี่มานี่เลยเหนื่อยไหมลูก
น้องอ้อเหนื่อยที่สุดป่ะ
ไม่ค่อย
มานี่เลย
เหนื่อยเหนื่อย
นี่คนลากนะดูคนโดดเหนื่อยไหมลูก
เออ
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ค่ะ
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ทางนี้ล่ะ
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่
ก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ค่ะ
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่โอ้แล้วนี่โดดก็ไม่ต้องจับมือกันด้วยนะแม่แล้วไป
ไม่เหนื่อย
เก่งอ่ะ
เร็วมากเลยอ่ะ
หงายหลัง
เร็วมาก
โอ้โห โอ้โหเงียบครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เงียบครับคือตอนนี้เรากำลังเถียงกันว่าใครจะชักใครจะเป็นคนกระโดดครับ
โอ้แล้วรู้ไหมเนี่ยทั้งหมดมันมีวนรอบและรอบใหญ่ต่างๆเนี่ยใช้เวลาไป
เท่าไหร่คะ
สามสิบวินาทีเท่านั้นเอง
โอ้โห
ทีนี้เราจะแข่งขันอย่างไรเรามีกระสอบอย่างนี้เหมือนกัน สามคนเหมือนกันใช่ไหมลูกแล้วไงเราก็ลงมาเหมือนกัน วนแล้ววนรอบเล็กด้วยไหม
ไม่ค่ะ
เอาวนไหนอะ
วนถ้าวนนี้ไม่ต้องค่ะแล้วก็ไปตามทางเลย
เอาวนใหญ่พอ
อ๋อวนใหญ่
ลงมาแล้ววนใหญ่พอไม่ต้องมาหมุนเท่านี้ไปนู่นเลยพอ ขึ้นนู่นเลย
โอ้โห
สามสิบวิให้เขากี่นาทีลูก
ต่อไหมลูก
หนึ่งนาทีค่ะ
หนึ่งนาทีไปเลย
ให้ลงลง
ต่อไปหนึ่งเท่าเลยแล้วรอบนอกพอ
ตาย
สามคนอย่าลืมนะเขาได้สองเที่ยวนะถ้าไม่ได้ได้แก้ตัวอีกครั้งหนึ่งด้วยใครจะเปลี่ยนคนจะสลับคนไหนดึงคนไหนโดดว่ากันไป สรุป
ขึ้นอยู่กับคนลากด้วยครับถ้าถ้าพี่เท่งลากแล้วพี่โหน่งพี่หม่ำอยู่บนกระสอบผมว่าไม่ได้นะ
ว่าไงนะ
แล้วแต่ความสำคัญเขาจะเปลี่ยนคนไหนลากคนไหนดึงคนไหนกระโดดแล้วแต่ไปตกลงกันเอาเองแต่สองรอบหนึ่งนาทีเอารอบใหญ่เท่านั้นได้หรือไม่ได้
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
แม่เอาละเอาละ เอามาโอมก่อนคิดว่าได้หรือไม่ได้โอ้โห
ไม่ได้ครับไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้อ่ะส้มครับ
ส้มนี่เชื่อเสื่อม เสื่อมทำได้
ดูจากที่น้องเขาต่อแล้วน่าจะทำได้ค่ะ
สาวเชื่อ
ยังมีโอกาสสำหรับเพศตรงข้ามอยู่
ต่อเยอะต่อเยอะ
สาวเชื่อว่าได้แซงครับ
แซนบอกแซงนี่
ไม่ใช่แบงค์ใช่ไหมไม่ใช่ ผมว่ายังไงก็ได้
โอ้โห
ยังไงก็ได้
เอาละมีทั้งได้และไม่ได้ด้วยนะฮะได้สอง
ใครชักใครกระโดด
เอผมว่าหน้าตาพี่กันดานดีพี่ชักดีกว่า
ผมชักนะ
ชักเดี๋ยวพวกผมกระโดด
สองคนกระโดดนะฮะหนึ่งคนที่จะดึงนะฮะ
พร้อมไหม
เล็กกว่าตัว
หนึ่งนาทีนะครับรอบใหญ่รอบเดียวพร้อม ไปแล้วครับแล้วครับ ครับไปแล้วครับ
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
โอ้โห ไม่ได้ไปไหนเลย
คือตอนคู่นี้กระโดดเนี่ยทางนี้ก็ไม่ดึงพอทางนี้ลงก็ดึง
อ่า ดึงจาก
พอทางนี้ขึ้นปุ๊บ ครึ่งหนึ่งขึ้นครึ่งหนึ่งลงไม่รู้จะดึงหรือจะจะลง
จังหวะไม่ดีจังหวะไม่ดี
มัน มันไม่ยากหรอกแต่เราสามคนนะไม่มีความสามัคคีกัน
อ๋อที่แสดงว่าไม่สมานฉันท์เนี่ย
ผมว่าเสียงเสียงเชียร์ดังไปอ่ะไอตอนฟึบฟึบฟึบผมผมไม่ได้ยินไง
โดด
มันมีปัญหาแค่แค่เสียงฟุบๆเนี่ย
พอ พอเท่งโดดโหน่งไม่โดด พอพี่ชักเท่งก็ไม่โดด
เอาแล้วแต่ว่าครั้งแรกนะฮะไม่ได้นะฮะครั้งแรกนี่ไม่ได้นะครับ มาดูครั้งนี้นะฮะจังหวะใหม่ดึงโดดดึงโดด
ยังไม่เอา
ซ้อมก่อนทีนึง
นงอ่ะ
ดึง
โดด อ่ะ
เอาละผู้อย่างพร้อมหนึ่งนาทีนะครับพร้อม พร้อมไปเอาละครับดึงโดดดึงดึงดึงโดดดึงดึงไปลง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 ไปเอาละครับเร็ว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 ออกไม่ได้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 ต้องเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน เอาละครับต้องอยู่นะต้องอยู่นะครับต้องอยู่นะครับ ต้องอยู่นะครับต้องอยู่ต้องอยู่อย่าลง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 นิดเดียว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 ไปเร็วไปเร็วอย่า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 เข้ามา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 เร็วอย่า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 ไม่ได้ออกไม่ได้ออกไม่ได้เข้ามาเข้ามานิดเดียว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  เร็วเร็วเร็วพอละครั้ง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 แล้วนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเร็วเร็วเร็วพอละครั้ง
เออ เอาจนได้กัน
ยังไงนะดูตอนขึ้นอีกทีนะฮะขอดูตอนขึ้นอีกนิดนึง
ฮะ
อ้าวทำไมคุณมานอนเงี้ย ทำงานคนดูกำลังดูอยู่
ชนะ
ง่วง
เหนื่อยเหนื่อย
ชนะก็ไม่น่าภูมิใจ
โอ้โห
ชนะแบบสเปะสปะ
ไม่มีดึงโดดดึงโดดนะแล้วก็มีหล่นหล่นหลุดหลุดไปตรง นะกระสอบนิดๆหน่อยๆนะแต่กระล่อมกระแล่มเข้ามานะใช้เวลาไปเท่าไหร่ครับห้าสิบวินาทีนะครับทำได้นะครับ
ไม่เป็นไรเนาะ ให้ลุงเขาเนาะ เอ
เอาละครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีๆนะเป็นความสามัคคีที่เกิดขึ้นระหว่างโรงเรียนและก็หมู่บ้านด้วยนะฮะ
อ่า ค่ะแม้ต้องขอบคุณนะคะน้องพนารัตน์รัชนีกรและเด็กหญิงอรยาและขอบคุณนะคะคุณไพรีทวาปีด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะขอบัคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณคร บ ขอบพระคุณครับลูกขอบพระคุณครับลูกมา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ